โอ้กลายเป็นผีดาวแตกซะแล้วตอนนี้ปัญหารุมเร้านะครับ แมนยูเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับล่าสุดอารอนวานบิสซาก้าไอ้แมงมุมครับเจ็บแฮมสตริงต้องพัก2 เดือนเลยนะครับโอ้โหขนาดไหนกันเชียวครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากดันติกนะครับบอกว่าแมนยูตอนนี้ดวงตกแบบสุดๆเลยนอกจากผลงานในสนามที่จะย่ำไม่แย่แล้วครับผู้เล่นในทีมก็บาดเจ็บไม่มีหยุดไม่มีหย่อนเจ็บเป็นระนาวล่าสุดอารอนวันบิสซาก้าไอ้แมงมุมเจ็บแฮมสตริงอีกคนครับจะต้องพักรักษาตัวนานถึง2 เดือนเนี่ยโอ้โห แบ็คขวาวัย25 ปีอย่างวันบิสซาก้าอยู่ในช่วงที่ผลงานดีนะยืนตำแหน่งตัวจริงในลีกมา4นัดติดแต่ไม่ได้ออกสตาร์ทในเกมล่าสุด ก่อนเขาจะถูกเปลี่ยนตัวลงสนามครับช่วย5 นาทีสุดท้ายเกมแพ้ไบรตัน 3-1 เมื่อวันเสาร์เทนฮากครับให้ผลที่ drop เขาเป็นตัวสำรองว่าเป็นเพราะนักเตะป่วยลงเล่นได้แค่ฐานะตัวสำรองเท่านั้น แล้วรายงานล่าสุดบอกว่าอาการเจ็บของวานบิสซาก้าเกิดขึ้นช่วงนาทีสุดท้ายของเกมนะครับ การขาดหายไปของวานบิสซาก้าจะทำให้ตัวเลือกในตำแหน่งแบ็คขวาเหลือเพียงแค่เดียโก้ดาโลครับซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงที่แมนยูมีโปรแกรมแข่งขันชุกพวกเขาต้องเล่น6 นัดใน3 รายการระหว่างนี้ไปจนพักเบรกทีมชาติ9 ตุลาคมนะครับ นอกจากแบ็คขวาแล้วแบ็คซ้ายของทีมก็มีปัญหาเหมือนกันเมื่อลุคชอยังไม่หายเจ็บขณะที่มาลาเซียก็เจ็บอยู่เหมือนกันครับทำให้เทนฮากต้องส่งซิเกลเรเกรอนที่ยืมตัวมาจากสเปอร์เนี่ยสตาร์ทเป็นตัวจริงเมื่อวันเสาร์นะครับโอ้ งานหยาบมากๆสำหรับปีศาจแดงแมนยูตอนนี้ครับปัญหารุมเร้ากลายเป็นผีดาวแตกนะครับ ไอ้แมงมุมเจ็บอีกคนนึงครับ พักอย่างน้อย2 เดือนโอ้โหไม่มีวันบิสซาก้าแล้วแบบนี้จะปิดปี้ปิดได้ยังไงนะครับ ปัญหารุมเร้าจัดมาให้วัยรุ่นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยปีศาจแดงตอนนี้ครับเอริกเทนฮากกุมขมับปัญหานอกสนามก็มีเว้ยปัญหาในสนามก็เอาอีกแล้วนะครับโอ้โห จัดไปยาวๆฮะ